หนูขานอนหลับกันไหมลูก
นอนหลับค่ะ
เหรอ
ใช่ทำไมทำไมเขาไม่ไปไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนาะ ทำไมทำไมประชาชนจับผิดฝั่งเดียวไม่ค่อยเข้าใจเลยตรงเนี้ย
อ้าวเนี่ยพูดแบบเนี้ยคนเขาก็ต้องบอกว่าอีนี่ไม่สำนึกอ่ะ
ให้สำนึกให้สำนึกอะไรคะ ให้สำนึกเรื่องอะไรทุกวันนี้โดนเขาโดนเขากล่าวหาอยู่เปล่าๆเนี่ยเก็บกดเก็บกดนั่งลูบหัวลูกหมาอยู่เนี่ยเก็บกดเก็บกดเก็บกดแบบนี้ค่ะ
จากกรณีที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ออกจากรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบกระทันหันโดยทางต้นสังกัดได้ร่อนจดหมายแถลงการว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ออกมาโต้ว่าไม่ได้ป่วยหนักขนาดนั้นมันมีเหตุผลและยืนยันไม่ได้ออกจากวงการโดยมีหลายคนเดาว่าที่เจ้าตัวโดนปลดกลางอากาศอาจจะมาจากการที่เจ้าตัวนั้นได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์หรือเปล่าเจษฎาวงศ์ออกจากรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบกระทันหันโดยเจษฎาวงศ์ออกจากรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบกระทันหันโดยทางต้นสังกัดได้ร่อนจดหมายแถลงการว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อาจารย์ยิ่งเจษฎาวงศ์ออกจากรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบกระทันหันโดยทางต้นสังกัดได้ร่อนจดหมายแถลงการว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ออกมาโต้ว่าไม่ได้ป่วยหนักขนาดนั้นมันมีเหตุผลและยืนยันไม่ได้ออกจากวงการโดยมีหลายคนเดาว่าที่เจ้าตัวโดนปลดการมีคนเอาคลิปของคนบนเรือออกมาพูดผิดพูดถูกและมีแต่คนจ้องจะจับผิดคำพูดหนูขาหนูนอนหลับกันไหมลูกทางคุณแซนก็บอกว่านอนหลับค่ะทำไมเขาไม่ไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนอะทำไมประชาชนจ้องจับผิดฝ่ายเดียวไม่ค่อยเข้าใจเลย ต่อมานะครับทางอาจารย์ก็ตอบว่าอ้าวพูดแบบนี้เดี๋ยวคนเขาก็หาว่าอีนี่ไม่สำนึกอีกทางคุณแซนก็ตอบว่าให้สำนึกอะไรคะให้สำนึกเรื่องอะไรทุกวันนี้ยังโดนเขากล่าวหาอยู่เลยเก็บกดนั่งลูบหัวหมาอยู่ต่อมานะครับทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าเดียนก็คิดว่าหนูต้องใช้ความอดทนอย่างมากแต่ก็ยังไงก็ตามนะแซนดิฉันขอพูดกับหนูตรงๆว่าฉันยังไม่เชื่อ แซนก็ตอบว่าไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ ทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับผมที่บอกว่าไม่เชื่อจนกว่าจะได้ยินคำตัดสินของศาลจนกว่าความจริงจะปรากฏฉันจะไม่เชื่อเธอว่าเธอไม่ได้ผิดจนกว่าฉันจะรอคำตัดสินของศาลเธอว่าฉันผิดไหมที่ฉันคิดแบบนี้กับเธอทางคุณแซนก็ตอบว่าไม่ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์ทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็พูดต่อนะครับว่าอาจารย์พูดกับหนูตรงๆไม่ได้อวยหนูถ้าวันนี้หนูพูดทุกอย่างแล้วผลออกมาตามปากของหนูหนูจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ผลมันออกมาแล้วหนูโกหกหมดเลยแม้ว่าหนูจะต้องรับผลกรรมกับสิ่งที่หนูกระทำนะแล้วสมมติว่าเรานั่งคุยกันสองคนนี้และแตงโมอยู่ตรงนี้หนูมีอะไรจะพูดกับโมไหมคะ ทางคุณแซนก็บอกว่าไม่กล้าพูดหรอกค่ะพูดอะไรออกไปเดี๋ยวสังคมก็เอาไปด่าอีกพูดอะไรถึงเพื่อนก็ไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยต่อมานะครับทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่างั้นอาจารย์ขอทวนคำพูดที่เคยพูดไว้ว่ากฎหมายจะเป็นยังไงผลการตัดสินจะเป็นยังไงเดียนก็ยังไม่รู้แต่ก็ยังเชื่อว่ามันยังมีกฎแห่งกรรมอยู่พูดในฐานะที่เคยเจอแซน ยังไม่ได้ตัดสินว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่าเออออกมาพูดผิดพูดถูก แล้วมีแต่คนจ้องจะจับผิดคำพูด หนูขา หนูนอนหลับกันไหมลูก ทางคุณแซนก็บอกว่านอนหลับค่ะทำไมเขาไม่ไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนอะเออออกมาพูดผิดพูดถูก แล้วมีแต่คนจ้องจะจับผิดคำพูด หนูขา หนูนอนหลับกันไหมลูก ทางคุณแซนก็บอกว่านอนหลับค่ะทำไมเขาไม่ไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนอะทำไมประชาชนจ้องจับผิดฝ่ายเดียว ไม่ค่อยเข้าใจเลย เออออกมาพูดผิดพูดถูก แล้วมีแต่คนจ้องจะจับผิดคำพูด หนูขา หนูนอนหลับกันไหมลูก ทางคุณแซนก็บอกว่านอนหลับค่ะทำไมเขาไม่ไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนอะทำไมประชาชนจ้องจับผิดฝ่ายเดียว ไม่ค่อยเข้าใจเลย ต่อมานะครับทางอาจารย์ก็ตอบว่า อ้าว พูดแบบนี้เดี๋ยวคนเขาก็หาว่าอีนี่ไม่สำนึกอีก ทางคุณแซนก็ตอบว่าให้สำนึกอะไรคะ ให้สำนึกเรื่องอะไร ทุกวันนี้ยังโดนเขากล่าวหาอยู่เลย เก็บกดนั่งลูบหัวหมาอยู่ ต่อมานะครับทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าเดียนก็คิดว่าหนูต้องใช้ความอดทนอย่างมาก แต่ก็ยังไงก็ตามนะแซน ดิฉันขอพูดกับหนูตรงๆว่าฉันยังไม่เชื่อ แซนก็ตอบว่าไม่